กูสิบอกให้เอาไป หอบสังขาร
พี่น้องครับ หนาวสุดๆอีหลีครับว่ามันอยู่เทิงภูเขาหิมะ
ภูทับเบิก
เออว่ามันอยู่เทิงภูทับเบิก คักก็นั่นอีก หนาวอยู่ข้างแม่น้ำโขงนะครับ อยู่ข้างแม่น้ำโขงเอ่ออำเภอปากชมจังหวัดเลยอ่าคือบ่ถามเนี่ยเคยไปติภูเขาหิมะ
เคยไปบ่ครับ
เคยไปแล้วเนาะเคยไปอยู่สวิตสวิตเซอร์แลนด์นี่
ยัง หนาวคักกว่านี้บ่ครับ
<laughs> หนาวหนาวอีหลีครับ คนเบิ่งกับพ่อคนเบิ่งหมอลำนี่ก็หมอลำนี่ก็
บ่หมอลำ จะทุ่มผ้ากัน
ต้องต้องใส่เสื้อกันหนาวทุกคนครับ พี่น้องเบิ่งเบิ่งลูกน้องผมแต่ละคนเนี่ย เฮ้ยเพชรน้ำมากมานี่
พี่เขาเสียแล้วเหรอครับ
หนาวบ่
จักตะเดึกปานนี้ก็มีผู้เบิ่งอยู่ติ
เคียงสมางออกจากนาเธอเหิงวะ
จักว่าถูกหยังแหน่แล้ว
ฮะ
นอนเนาะจักว่าถูกหยังแหน่แล้ว
<laughs>
หนาวให้ไว้ก็นอน
อาบน้ำบ่มืออื่น
จังว่าเด้อเบิ่งอาการก่อนครับ
ฮะ
เบิ่งอาการซะก่อนครับ
เบิ่งอาการ สิเต้ยล่าแล้วครับ สิเต้ยล่าแล้วแต่ว่าแบบสุดๆอีหลีอากาศมื้อนี้แม่นบ่
หมอกแห้งคักหลาย แนมก็สิบ่เห็นกันย้านย่างตำกันอยู่
นี่ล่ะทะเลหมอกบ่ต้องบ่ต้องตั้งใจไปหาเที่ยวมาล่ำก็ได้เห็นทะเลหมอก
ย้านย่างตำกันอยู่นี่ออกไปออกไปสิ
โอ้แนมบ่เห็นกัน
แนมบ่เห็นกันวันต่อไป <laughs> หนาว
ใส่ซุ่มนี่ เออพี่น้องมึงเนี่ยสู้คักบ่ สู้คักอีหลีนี่ครับ
ว่ามันเป็นละอองเลยตัวนี้
นี่ละบัดนี้หัวหน้าพามาเที่ยวนี่นี่ บ่ต้องถามหาว่าหัวหน้าคือบ่พาไปเที่ยว สู้อีหลีครับ หนาวก็สิสู้วะ ว่าแต่จะให้หยุดงานโควิด <laughs> โอ้ยหนาว อยู่บ้านอยู่ทางนั้นหนาวบ่ถามพี่น้องดู
หนาวบ่พี่น้อง
นอนเบิ่งอยู่เฮือนหมู่เจ้าคือสิสำบายคักเนาะ
นอนเบิ่งเฮียนคือสิอุ่นดีเนาะ
เออ อันผู้มีครูก็สิไข่อยู่แล้ว
มีกูก็สิไค
ผู้นอนคนเดียวนี่แล้วมันสิคือเพชรน้ำหมากแท้เนาะ
โอ้ยหนาวหนักทั้งใจ
ความรู้สึกนี่เนาะ <laughs> ขนตาออกได้ยังไงวะ
เขียวออกก็ซื่อหรอก มันหนักไหมครับ
เอาพี่น้องเบิ่งหมอลำหน้าเวทีครับ พี่น้องเบิ่งอาจารย์นักดนตรี อาจารย์นักดนตรีเอา เป็นโจร อาจารย์นักดนตรีผมว่าเป็นโจร อาจารย์นักดนตรีแต่งตัวว่าเป็นโจรนะครับ
อาจารย์เทิด
หนาวหนาวครับ ด้วยความเป็นห่วงพี่น้องผู้เบิ่งไลฟ์สดอยู่ ผู้ชมคลิปของหมอลำใจเกินร้อยนะครับ รักษาสุขภาพนะครับปลอดโรคปลอดภัยบ่มีโควิดกันแล้วกัน
อุ้ยมันเป็นมันเป็นรอยฝนแล้วอ่ะ
ไปปล่อยมันไป ทั้งเขา ทั้งป่วย รับรองว่าบ่เกินสามมื้อบ่ตายกับข้างเหลียงตัว
เป็นจังไดพี่
ไว้
กามาทางดีบ่
หนาวแล้วทั้ง ดีมากทำถูกต้องแล้วก็ดีที่สุดเลยเอาละปากกามาต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นของเราเลย เขาก็จะได้มีแต่ความสุข
แม่แล้ว
ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ทั้งหมดมา
เป็นหยัง ขันซ้อนสมบัติบ่
อ่อนซ่อนไอ้น้ำขนาดขนาดอยู่ในบ้านนี่นี่เฮ้ย
ในบ้านนี่
อบไอ้น้ำ
คักขนาดจะมาย่านย่างต่ำกันอยู่ห้องกัน
คือสิยังต่ำกัน
หมอกแห้งใช่เหลือเกิน
ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่เนี่ยขายเอาเงินมาใส่ก็ต้องเก็บไว้มันเป็นภาระ
เป็นความคิดที่ดีไหมพี่
ถูกต้อง
ไอ้จังไดมีเงินเหรอบัดนี้
โอ้ยเตยล่าแล้ว
โอ้เต้ยเลยบ่
เออ ก็ไหวแล้วเดี๋ยวนี้ มามาออก
ออกมาหลัง
ออกมาออกมา เอาส่วนตัวในกับหมอลำนี่ครับพี่น้องครับโอ้ยจะมันเป็นแต่อ่อนซ่อนอากาศดีนะครับแต่บ่มีโควิดพี่น้องคือสิอุ่นใจกว่านี้น้องพี่น้องเนาะเอากระโซไปตามสถานการณ์ครับต่างคนต่างสู่นะครับเบิ่งแย่งกันไปกำลังใจสำคัญที่สุดสำหรับวินาทีนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับขอบคุณคณะผู้จัดนะครับใจดีมากเลยนะครับดูแลอย่างอบอุ่นนะครับดูแลหมอลำใจเกินร้อยตั้งแต่วินาทีแรกที่มาฮอดมาถึงนะครับ เพิ่นว่าปีนานะครับปีนาป่าไม้กันอยู่ดีมีแห้งนะครับก็ได้จัดงานอีกก็สิจัดงานยิ่งใหญ่คือเก่าหมอลำใจเกินร้อยก็สิได้มาอีกคือเก่านะครับขอบคุณแม่อุ้ยด้วยนะครับ ท่านพี่น้อง อยากได้หมอลำใจเกินร้อยมาเสพมางานมาประดับเกียรติในงานสามารถติดต่อผ่านแม่อุ้ยก็ได้นะครับขอบคุณพี่น้องที่นั่งสู่นั่งทนน้ำกันกับลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยหนาวคักตั้งแต่เป็นหมอลำมาว่าเป็นมือนี้ละที่สุดแล้วนะครับ ขึ้นว่าคิดถึงหมอลำใจเกินร้อยครับฝากศิลปินทุกชีวิตไปเป็นลูกเป็นหลานของพี่ของน้องการแสดงหากมีบ่องหนึ่งประการใดผิดพลาดขอกราบประทานอภัยพี่น้องเด้อวันนี้ลูกหลานสิเดินทางต่อครับพักมือหนึ่งและกับวันที่ยี่สิบสี่ครับทำการแสดงอยู่อำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นสุดท้ายให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยขอมีเงินล้านเงินสิบล้านในกระเป๋าสุขุสุขคนเด้อ สาธุ เต้ยเงี้ยวๆสาวเงี้ยๆเริ่มจากผมกันแล้วกันครับปากโปรดใจคิดถึงครับ ทักทายพี่น้องผู้เบิ่งไลฟ์สดนั่นนะฮะ อยู่บ้านรักษาสุขภาพ ตามประเทศนี้กำลังหนาวคือกัน โอ้เข้าขาลอยเลย ละกิ้งไปมาดวงเกตเพง ซึ่งตัวเองเป็นตาเนื้อ ปากก็เบื่อเขาหลายบ่อยากกินบ่อยากพอ แต่ใจ นั้น อ่อนบอนหาย แผนการเขาห่วงใจ ว่าเขาหลอกว่าเขาลวง แค่ใจว่าเลี้ยงเขา ขึ้นบ่อเศร้า ในนอน อุ้ม เอาฟอนพี่น้องฟอน ฮึบฮึบฮึบ
น้ำไหม
ดวงใจเอ้ยทำไมได้เลยเป็นเขา เมื่อบนพบังเป็นพลังผู้ชาย มาติดตาบอกมาไม่ลืมมันไม่นานก็ผ่าน แค่สะอาดตั้งใจดีในวันนี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะ กัดฟันลืมเขาเลือดเข้าตามือกายนั้นยิ้มไป ได้หน่อยเดียว
นางเอกบ่หนาวบ่
ก่อนได้มาเมตตา จะรักนะ ห่วง ห่วงเธอทุกวันฉันช้ำส่วนไม่มาทวงแต่มาขอคืนดียิ้มหน่อยนะเคย ใจหน่อยนะอย่ารีบตัดตัดอะไรไม่ตรี เจ้าคือแก้วที่พระนางชีวี หากคืนนี้มันรัก
ว่าหนาวบ่พ่อ
ที่ ลำลำมา ลำลำมาโอ้ยมือ มอนความใจปากใจคิดถึงแต่เจ้าไปเมาเอาที่บ่ตัดยักปากคนเล่นตะเป็นแดงขึ้นเอาเด็กหัวคนหัวปีสิบางที่มันคนภายใน แต่ในหัวใจ คิดถึงน้อง เอาโบดเป็นเด็กแนวต่อครับ
ใจเราเอ่ยเขาไม่เคยใจดี
พี่น้องครับ สุดยอดครับ
ชาติหน้ามีขอให้อายสมหวังยิ่งคนนั้นที่คิดถึงเขาจังในความหลัง ความคืนเธอชาตินี้ เราอาย ไม่เคย
หมอลำกลางทะเลหมอก ไปแล้วครับ
ไม่เคยหาเจอ